สำหรับชิ้นนี้นะคะ เปิ้ลก็ได้มาจากหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะคะ เนื่องจากชิ้นนี้เนี่ยเราไปทำบุญที่กาฬสินธุ์นะแล้วก็ได้พบหลวงปู่นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เปิ้ลน่าจะเคยลงคลิปไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่า ก่อนหน้านี้เปิ้ลไม่เคยไปพบหลวงปู่ ไม่เคยไปกราบท่านเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งจะได้เจอท่านเมื่อไม่นานนี้นะคะ ซึ่งหลวงปู่แบบ ท่านดูเป็นพระเมตตาจริงๆนะคะ ท่านทักอะไรเนี่ยคือ อื้อหือ อย่างกับตาเห็นเลยค่ะ ไม่แปลกที่ลูกศิษย์ลูกหาจะเยอะขนาดนี้นะคะ ซึ่งเปิ้ลเองอ่ะได้พบหลวงปู่เนี่ย ในครั้งแรกเนี่ยก็ศรัทธาเลยนะศรัทธาท่านมากในในการที่เรามองแล้วก็เห็น บารมีของท่านนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยจริงๆหลวงปู่ท่านให้กับพี่อีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นครอบครัวเขาให้กับสามีภรรยานะคะ ทีนี้พี่ผู้หญิงเนี่ย อ่าเขาให้เปิ้ลนะคะ แบ่งให้เปิ้ลมานะคะ บอกว่าอ่ะพี่สองคนได้สององค์แล้วอะไรเงี้ย ก็พี่ให้เปิ้ลองค์หนึ่งละกัน เปิ้ลก็เลยได้องค์นี้มานะคะ ซึ่งเป็นรูปหล่อนะคะ ของหลวงปู่ซึ่งเหมือนมากจริงๆ เดี๋ยวเปิ้ลซูมให้ดูนะคะ
ก็รูปหล่อนี้นะคะ ใครไปทำบุญที่วัดอะเปิ้ลว่าน่าจะพอเคยเห็นแล้วก็อาจจะได้มาบ้างนะคะ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะคะ ก็จะมียันด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ชิ้นนี้เปิ้ลก็ตั้งใจจะนำมาบูชานะคะกะว่าจะไว้ในรถไม่ก็ไว้ในหิ้งเนี่ยแหละค่ะอ่าก็เอาไว้ว่าหมุนให้ทุกคนดูรอบๆนะคะ แล้วก็ตรงก้นเขาจะมีอุดมวลสารด้วยนะ